มาดูสะเดาทวายเนาะ สะเดาทวาย เขาบอกพันธุ์ขาวผ่องนะครับ ซื้อมา ก็ผมยัง พิสูจน์และทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะออก นอกฤดูหรือไม่ฤดูยังไม่ทราบครับ ต้องมาดูเวลากันหน่อย ก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆอ่ะ ว่ามันจะออกจริงไหมแล้วยังแล้วหรือหรือยังไงครับ หรือการตลาดเป็นยังไง การตลาดนี่ก็ต้อง พื้นที่ พื้นที่ของใครของมันนะเนาะที่ใกล้การตลาดก็คงจะประมาณนั้นนะเพราะว่าการขายเยอะๆ ส่งไกลๆค่าขนส่งมันคงมาก คงผลตอบแทนคงไม่ดี อันนี้ชุดแรกที่ผมสั่งมาเนาะ ที่ปลูกมาก็คงประมาณสัก น่าจะถึงสี่สี่ห้าเดือนแล้ว ผมสั่งมาจากร้านต่างๆ เข้าไปใน เฟซบุ๊ก อ่ะ อันนี้เป็นกิ่งทาบอะเป็นกิ่งทาบก็ทาบมา ผมสั่งมาชุดนี้หกต้น เป็นหกต้นนะ ชุดนี้หกต้น ชุดแรก หกต้น ก็ปลูกมาสี่ห้าเดือนแล้ว ปลูกมาตั้งแต่ แล้งๆเลย ตั้งแต่ช่วง กะไม่ถูกว่าเดือนเดือนอะไรนะ น่าจะสี่ห้าเดือนคร่าวๆประมาณนั้นนะ อันนี้ชุดแรก ก็มาดูกันอีกทีว่า ผลตอบแทนจะเป็นยังไง หรือกี่เดือนกี่ปีจะออกและออกแล้ว จะออกดอกทวายหรือเปล่า และการตลาดเป็นยังไง พื้นที่ใครพื้นที่มันก็คงใกล้พื้นที่ไหนก็คงประมาณนั้นน่ะ แล้วผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนที่ชำแล้วเหมือนกัน กิ่งตอนสั่งกิ่งตอนมา แล้วก็เอามาชำเอง สิบต้น อันนี้สิบต้น ชุดนี้สิบต้น ชุดที่สองครับ สิบต้น แล้วปลูกไปแล้ว เจ็ดต้น ตายซะสามต้นครับ ตายซะสามต้นชุดนี้ ก็คงจะ อายุจะน้อยกว่านั้น สักประมาณสักเดือนหนึ่ง อันนั้นห้าหกเดือนก็คงนี้จะสักสามเดือนสี่เดือนประมาณเนี้ย ไล่ๆกันประมาณนี้แหละ ชุดนี้เป็นชุดที่สาม ชุดที่สามก็สั่งกิ่งตอนมา จากเพื่อนสมาชิกพันธุ์ขาวผ่องเหมือนกัน จากเพื่อนๆก็ดูดูเอา แต่ว่าจะให้ตรงสายพันธุ์หรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่นอนหรอก เพราะก็ต้องดูกันไป ก็ได้มาก็มาชำลงถุงดำเนาะ ชุดนี้สี่สิบกิ่ง สี่สิบกิ่ง ชำไปแล้ว ก็รอดมาได้ สามสิบสอง ตายซะแปด ก็อาจจะตายเพราะว่าเราเราดูแลน้อยไป เพราะมันอาจจะอยู่ในร่มเยอะไปหน่อย รากระบบรากเลยรากเน่าตอนที่มันเริ่มแตกใหม่ๆแตกทั้งหมดครับ แต่เราไม่ได้ออกโดนแดดมากรากก็เลยเน่าไปหน่อย เพราะมันอยู่ที่ร่มเยอะไปหน่อย ชุดนี้สี่สิบกิ่งเหลือสามสิบสองตายซะแปด ครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สี่ ก็สั่งมาสิบกิ่ง กิ่งตอนเลยนะ สั่งมาสิบกิ่งแล้วผมเอามาปลูก ปลูกลงดินเลยไม่ได้ชำอันนี้ชุดนี้ไม่ได้ชำสิบกิ่ง ก็รอดทั้งสิบกิ่งครับ แต่ต้องมีน้ำลดนะ มีน้ำลด แล้วถ้าแดดมันร้อนก็ต้องมีทางมะพร้าวพันต้นไว้ก่อนไม่ให้โดนแดดพอว่าเริ่มแตกแล้วพอสู้แดดได้แล้วเอาทางเอ้ยไม่ใช่เอาทางกล้วยออกขอโทษที พูดผิดทางกล้วยผมมีต้นกล้วยอยู่ทางกล้วยพันพันไว้ ก็รดน้ำ ก็มาดูจะทำคลิปให้เรื่อยๆอีกทีว่า หนึ่งปีจะออกดอกไหม พันธุ์ขาวผ่องที่เขาให้มา มันจะแท้ไม่แท้ก็อยู่อยู่ที่เขาเขาให้มานี่แหละเพราะว่าเราไม่รู้หรอกแท้ไม่แท้ออกดีไม่ดีไม่รู้ ก็สืบเสาะมาหลายที่ แต่ความแน่นอนก็ยังอยู่ที่เรา ว่าหนึ่งปีหรือสองปีจะออกดอกขนาดไหนแล้วตลาดของใครจะอยู่ที่ไหน แต่ของผมมีตลาดอยู่นะพอพอจำหน่ายได้แต่อย่าเยอะเกินไปผมว่าผมปลูกไว้ไม่ให้มากเท่าไหร่ ปลูกแค่พอพอประมาณกับตลาดอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ๆบ้านผมก็ยังไม่มีใครปลูกกันเยอะ คิดว่าตลาดของผมก็ยังพอพอได้อยู่จะมาดูกัน เอาแค่พอได้ ก็พอกินพออยู่ ไม่ต้อง มากมายแค่พออยู่ได้แล้วกัน ก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีนึง เรื่อยๆว่าจะออกตอนไหนทำยังไง เป็นยังไงเขาว่า สะเดานี่อายุผมก็มากแล้วอ่ะ ก็เลยรดน้ำอย่างนี้ก็จะไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะในการรดน้ำ ปัญหาเรื่องปั๊มพังปัญหาซ่อมปั๊มปัญหาซ่อมท่อ ปัญหาหลายๆอย่างมันเหนื่อย ก็เลยเอาสะเดามาปลูกสะเดาก็บอกว่า ใช้น้ำน้อย ปุ๋ยแทบไม่ต้องใส่เลย นี่เราก็ต้องมาดูอีกทีว่าต้องบำรุงรักษายังไงบ้างระยะแรกๆก็คงต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ต้นมันโตก่อนแล้วค่อยทิ้งนะเขาว่า อยู่แรงๆได้ สภาพดินไม่ดีก็อยู่ได้ปุ๋ยไม่ต้องใส่ก็อยู่ได้ออกดอกเขาว่า นี่จะจริงไม่จริงจะเท็จไม่เท็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกที ไม่มีการโกหกเรื่องจริงเป็นยังไงจะเอาเรื่องจริงมาทั้งหมดมามาลงคลิปให้ดู เราจะไม่ทำคลิป แบบไม่ตรงอ่ะ แบบบอกเรื่องไม่ตรงไม่เอา เพราะว่า เกษตรกรทำมาฝ่าจะได้ลงทุนเยอะเสียเวลามาก ก็เสียกำลังใจเนาะเอาเอาในคลิปนี้ทำแค่นี้ก่อน กราบขอบคุณทุกท่านที่ดูครับผม